ซึ่งเรื่องที่สองครับเป็นเรื่องของกรณีที่ทางกกต.ได้มีมติให้ใบเหลืองหม่อมราชวงศ์สุขุมพันธ์บริพัตรผู้ว่ากทม โดยมติสามต่อสองนะครับ ซึ่งเรื่องนี้ก็เป็นสิ่งที่ทางตัวแทนพรรคก็ได้ร้องในการเลือกตั้งที่ผ่านมา ซึ่งเราเองก็ เห็นว่าขณะนี้ก็มีการเลือกตั้งโดยเฉพาะการมีการพระราชกฤษฎีกาในการยุบสภากำหนดวันเลือกตั้งสองกุมภาพันธ์ห้าเจ็ด ซึ่งพระราชกฤษฎีกาในการยุบสภาเนี่ยก็มีผลในการเลือกตั้งที่ยังไม่แล้วเสร็จ แต่ขณะนี้ปรากฏว่ากรณีของหม่อมราชวงศ์สุขุมพันธ์ก็เป็นตัวอย่างหนึ่งที่กกต.ให้ใบเหลืองในการที่การปราศัยใส่ร้าย โดยเฉพาะผู้สมัครของพรรคเพื่อไทยนะครับ ซึ่งเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่น่าจะมีความต่อเนื่อง โดยเฉพาะกรณีที่ขณะนี้เนี่ยมียังมีการเลือกตั้งที่ยังไม่สมบูรณ์เนี่ยปรากฏว่าในการตรวจสอบของฝ่ายกฎหมายของพรรคเพื่อไทย พบว่ามีการกระทำผิดในลักษณะคล้ายกับกรณีของที่กกต.ให้ใบเหลืองหม่อมราชวงศ์สุขุมพันธ์บริพัตรสามต่อสองนะครับ โดยการกระทำผิดปรากฏว่ามีการตรวจพบในแกนนำพรรคประชาธิปัตย์ในการปราศัยการให้สัมภาษณ์ ทั้งนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ นายองอาจคล้ามไพบูลย์รวมทั้งสมาชิกที่เป็นแกนนำหลายท่าน และที่สำคัญยังมีการปราศัยใส่ร้ายของกลุ่มนายสุเทพกับพวกที่เป็นอดีตสสประชาธิปัตย์รวมถึงเป็นสมาชิก ซึ่งเข้าข่ายกระทำความผิดตามมาตรา ห้าสิบสาม วงเล็บ ห้า ของพรบประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการเลือกตั้งสสและการได้มาซึ่งสวปี ห้าสิบ ซึ่งการปราศัยลักษณะนี้เป็นการมุ่งกล่าวหาผู้สมัครของพรรคเพื่อไทย และก็ทำให้พรรคเกิดความเสียหาย และการเป็นการปราศัยใส่ร้ายด้วยความการปราศัยหรือการสัมภาษณ์เนี่ยเป็นการใส่ร้ายด้วยความเท็จทำให้ผู้มีผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งเนี่ยเข้าใจผิดในคะแนนนิยม ซึ่งทำให้เกิดผลทำให้การเลือกตั้งเนี่ย อาจจะทางสมาชิกพรรคเพื่อไทยและพรรคเพื่อไทย ไม่ได้รับความเป็นธรรมนะครับ และผลทำให้ผลการเลือกตั้งไม่เป็นไปด้วยความสุจริตและเที่ยงธรรม อันนี้ก็จะมีการรวบรวมหลักฐาน การปราศัยของนายสุเทพกับพวก แกนนำกปสที่เป็นอดีตสสนะครับ รวมถึงสมาชิกพรรคประชาธิปัตย์ ตั้งแต่คุณอภิสิทธิ์ คุณองอาจ รวมทั้งโฆษกพรรคเนี่ย และอีกหลายท่าน ก็จะยื่นเรื่องให้กกตเนี่ยดำเนินการที่จะตรวจสอบเอาผิดตามมาตรา ห้าสิบสาม วงเล็บ ห้า ในวันที่ สิบเจ็ด มีนาคม เวลา สิบ โมงที่กกตนะครับ ซึ่งจากการตรวจสอบพบว่าโทษของการทำผิดในการการให้สัมภาษณ์ หรือการปราศัยใส่ร้ายระหว่างที่มีการเลือกตั้ง หรือในในระหว่างที่มีพระราชกฤษฎีกาเลือกตั้งยังคงบังคับใช้อยู่นะครับ คือมีโทษนอก คือมีโทษทางผิดกฎหมายเลือกตั้งแล้วนะครับ ก็ยังมีโทษทางอาญาตามมาตรา หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด จำคุกตั้งแต่ หนึ่งถึงสิบ ปี และก็ปรับ สอง สองหมื่นถึง สองแสน บาท และก็ยังมีการเพิกถอนสิทธิทางการเมือง เป็นเวลาถึง สิบ ปีนะครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็นโทษที่สูง ซึ่งในอดีตก็ได้มีผู้สมัครสสหลายหลายพรรคที่ถูกกกตเนี่ยได้มีการมีมติในการที่เอาผิดนะครับ เรื่องนี้จึงอยากเตือนสติไปยังสมาชิกพรรคประชาธิปัตย์โดยเฉพาะคุณอภิสิทธิ์ แกนนำพรรคและสมาชิกว่าการให้สัมภาษณ์ ออกมาในลักษณะที่เป็นการกล่าวหาการบิดเบือนข้อเท็จจริง ในระหว่างที่มีการเลือกตั้งเนี่ยมีความผิดตามมาตรา ห้าสิบสาม วงเล็บ ห้า รวมถึงการปราศัยใส่ร้ายของนายสุเทพเทือกสุบรรณกับพวกนะครับ ก็เรียกว่าหลายกรรมหลายวาระด้วยกันเนี่ยก็เป็นสิ่งที่ผิดกฎหมาย ซึ่งเราจะดำเนินการนะครับ คือเคยยื่นเรื่องนี้ไปแล้ว ก็จะยื่นซ้ำเพิ่มเติมในหลักฐานใหม่นะครับ ต่อกกตในวันจันทร์ที่ สิบเจ็ด มีนาคมนะครับ